ดีกว่า อยู่คนเดียวแล้วเหงา เฮ้ย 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 โอ้ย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 โอ้ไม่น่าไปช่วยคนอื่นเลยช่วยตัวเองก่อนดีกว่า โอ้ชีวิต เพื่อนเขาอีก เดี๋ยวเราต้องอ้อมหลังไว้โอ้ยหลังมีหลังมีโอ้ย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  นึกว่าไม่มีตัวอยู่แล้ว ไม่นะเราดักให้เพื่อน เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยไม่ล้ม เฮ้ย โลกโลก ได้ตายเว้ยเอาคิวเอาคิวเอาคิวไม่สนไม่สน มันไม่นะสวย โอ้โอ้ มานะมันชุบกันได้โอ้ย อะไรวะ มาดิไม่ให้ชุบ วี ดี เอส วี ดี มา นี้มันตายปะ ไม่ตาย อ้าว โอ้ใครโดดลงมา ใครไม่รู้โดดลงมาขึ้นไปก่อน ไปก่อน ไม่ได้ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะไอ้ยล่วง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  เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปหาเพื่อน เอ้ยสู นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะซ้ำเอาคิวด้วยไม่สนใครจะยิงเราเอ้ยกดผิด skill เฮ้ยว้าวว้าวว้าวกดผิดกดผิดกดผิด จะกดโคด้า เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นนะจ๊ะ พี่เห็นนะจ๊ะหนู อ้าวอ้าวโอ้โหโดนด้วย ยิงยิงเลยยิงยิงอะไรล่ะ ผมจะโยนระเบิดข้ามไป มันต้องโดนแหละจังหวะนี้ เป็นไงล่ะโดนไหนสักตัวไหมล่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ย โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เออ โอ้ซ้ำศพด้วย อุ้ยเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บเจียนตายอุ้ย นี่ไงล่ะโอ้ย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 โดนยิงจากไหนนี้ เฮ้ยปิดไว้ เฮ้ยเพื่อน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  เฮ้ย แรงนะค้อนแรงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวย ใจเย็นๆเพื่อน เฮ้ยสวยหูยกูไล่เลย เฮ้ยเพื่อนเรา กระโดดให้ศัตรูตายใจว่าเรามาโป้งโป้งยิงไล่ ความแม่นระดับนี้ มาดิ โอ้ยสโคปไม่ค่อยแม่นเลย ล้มหนึ่งครับล้มหนึ่งโอ้ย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 อย่าชุบนะอย่าชุบนะขอคิวหน่อยขอคิวก่อน อะไรเห็นปะบนกำแพง <laughs> เอ๊ะเดเดเดเฮ้ย ป๊บป๊บป๊บล้มครับ แตกไปแกล่ะ เฮ้ย โอ้โหได้ยินเสียงมาอยู่แต่ไม่รู้มาทางไหน โป้งโป้งติดตีน เฮ้ยเพื่อนไม่ยิงมันเหรอเพื่อน ไม่จะไม่ตายว่ะเพื่อน เฮ้ย วิ่งไป วิ่งไปเดี๋ยววันนี้เพื่อเพื่อเอาค้างค้างค้าง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชียละเออ ล้มครับล้ม แต่ละสามลุมสอง โอ้ยยิงไม่โดนหัวเลย โอ้ ช่วยกันมา ล้มหนึ่ง โอ้ยโอ้มันมาข้างหลังทะลุมาได้ไงวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยลำบากลำบนแท้ชีวิตเรา เฮ้ยเออ ล้ม เข้าเลย โอ้ยตั้งไอ้วอลไม่ได้